สวัสดีค่ะ วันนี้มาพาไปเที่ยวที่เที่ยวเขาใหญ่นะคะ ปากช่องนะคะ อันนี้ชื่อว่า Hokkaido flower Park นะคะ ค่าเข้าก็ผู้ใหญ่คนละ 120 บาทนะคะ อากาศก็เย็นๆนะคะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ ถ่ายรูปได้สวยมาก เขาถ่ายกันได้สวยมากนะคะ แต่น้องเอวานะคะ ไม่ชอบดอกไม้นะคะ ไม่ชอบถ่ายรูปกับดอกไม้นะคะ ก็เลยได้ถ่ายมาประมาณนี้นะคะ มีหลากหลายสีนะคะ แล้วแต่มุมที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศเก็บบริเวณมาให้ได้ชมกันนะคะนี่ค่ะคลิปนะคะ พาลูกสาวเที่ยวนะคะ เขาก็จะชอบพวกสวนสัตว์ แต่ถ้าเป็นพวกดอกไม้ก็งอนเห็นไหมคะ งอนไม่ยอมหันหน้ามาหากล้องเลยนะคะ ไม่ยอมถ่ายรูปนะคะ แม่ชวนถ่ายรูปไม่ยอมถ่ายนะคะเนี่ย งอนอยากจะกลับอย่างเดียวเลยค่ะ ดอกไม้สีสวยมากนะคะ บรรยากาศดีนะคะ เชิญชวนทุกคนนะคะ ใครชอบดอกไม้เนี่ยต้องจัดเลยนะคะอันนี้อยู่ปากช่องนะคะ ห่างจากตัวอำเภอปากช่องไปนิดเดียวเองนะคะ ใกล้ขับรถไปรู้สึกว่าแค่10กว่านาทีเองกับตัวอำเภอปากช่องนะคะ นะคะมีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์สีเหลืองบ้างสีม่วงบ้างสลับกันไป แล้วก็พอเขาจะตกแต่งธีมของเขาเขาก็จะเป็นประเภทคล้ายๆกับที่ญี่ปุ่นนะคะแต่งตัวแล้วก็มีชุดกิโมโนให้เช่าด้วยนะคะ ดอกไม้สวยนะคะจูงลูกสาวจะถ่ายวิดีโอบ้างจะถ่ายรูปบ้างไม่ยอมนะคะ แล้วก็ถ้าไปจอดรถไกลก็จะมีรถเขาเรียกว่ารถรับส่งไปยังที่จอดจุดที่เราจอดด้านหลังนะคะ คือที่จอดมันมีตั้งแต่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ขนมโมจินะคะ ดอกไม้สวยๆ อันนี้เอาเก็บภาพมาฝากนะคะ ขอบคุณค่ะ